งั้นขาวๆ
มันเป็นนั่นหมอกฝน
โอ้ครั้งเราจะลงครั้งแล้วนะ
ก็มีเพลงประกอบไปพร้อมตัวมันนะครับ
ใจนางเหมือนดั่งทางรถ สร้างโคตรเรือจักคะเน เจ็บปวดเจจริง เจอผู้หญิงลวนเล รักง่ายถ่ายเท เดี๋ยวรักเดี๋ยวลืม ครับ ขอบคุณครับ เข้าบ่
มันก็เข้านั่นแหละ
เข้าได้เนาะ
อ่า พบกับพระอาจารย์ไพวันทิพรัตน์ มื้อนี้พระอาจารย์ได้เดินทางมาวัด นาบุญพี่น้องว่างาน มางาน ไอ้ เว้าภาษาบ้านเฮามางานศพพี่น้อง อ่ามางานไอ้ เรื่องศพของ ปู่หลวงพ่อ เพี้ยนหลวงพ่อเพี้ยนเพิ่นอยู่วัดนาบุญพี่น้องเห็นบ่เจดีย์เดี๋ยว อันนี้เลยเดี๋ยวพระอาจารย์ก็สิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง วัดเพิ่นก็บ่บ่ขนาดปานใดพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ดกำแพงปานใดแต่พระอาจารย์โดนใจตัวหนึ่ง คือ เจดีย์พี่น้องครับโยม พระอาจารย์โดนใจเจดีย์ มาวัดนาบุญเพิ่นเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศทั้งหลังกล้องพี่น้อง เป็นเจดีย์ของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเจดีย์ไว้วัดนาบุญงามขนาดเจดีย์เพิ่นเฮ็ด ทางหลังวัดข้างวัดเพิ่นนี่ก็เป็นทุ่งนาทุ่งนา วัดเพิ่นก็เป็นทุ่งนา อันนี้สงสัยสิเป็นเลอะเลอะลานเจดีย์บัดเวลาเขา กิจกรรม เขาหยัง อ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์ย่างเข้าข้างในก่อนเดี๋ยวจังสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีนึง
อุปชิตวานิรุชันติ
ไอ้รูปภาพเพิ่น รูปภาพปู่เพียร
เตสังโวปัสสโมสุโข
อากาศฝนตก
สัพเพสัตตามรันติจามริ
อากาศ
โบราณภาคา หาจะป ปตาสมันตังอนุปริยโยเมโตเทนตาจตุนทิสาเอวังชราจะมาจุจักติวัตตันติปานิโนคาติเยพรามเนเวเสสุเทจันทาลโปกุเสนเกณติปริวัตเตติสัมภเมวาวิมาทตินาตาตหาตินางโมมินรธานังนปัตติยานาจาปิมันตโยเทนะสักกาเจโตทะเนนวาตัสมาหิปันติโตโปโสสัมปัสสังวัตมาตโนพุทเทธัมเมจะสังเคจะเทโรสัตตังวิเวตสาธิเทวนังปัสสังสันติเปจะสักเคปมนทติเต ยาสสันทันตันทาคเตอัตราสุปฏิทิตาเสลัญจยาสกลยานังอริยกันตังปัสสังติตังสังเคปัสสะโทยาสติอุจุโพตันจะทัสสนังอัตริโตติตังอาหุอโมคันตาสชีวิตัง สมาสัทธันจะสีลันจะปัสสะทังธรรมทัสสนังอนุโยนเชธเมธาเวสรังพุทธานาสาสนันเตวเมสุตังเอก
อันนี้จะเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
ชิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
สาธุ คำว่าสาธุนี่ก็บ่เป็นคำวิเศษในคุณโยมแต่ว่าก็เฮ็ดให้เฮาสบายใจเนาะ
ใคร ของผมก็อยู่วัดนี่ก็ อยู่วัดนี่ก็อันแปนอยู่
สาธุครั้งแรกที่พระเจ้าพระสงฆ์สิเฮ็ดหรือว่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็ตาม สาธุแปลว่าขอโอกาสเนาะคุณโยมเนาะขอโอกาส
มาเอาหันนี่วะมาเอาหันนี่วะ
แต่ว่าขั้นพระเจ้าพระสงฆ์ประกอบพิธีแล้วเฮาว่าสาธุ
ฮะ
แปลว่ายินดีนำเด้อขะน้อย
ก็
ว่าแต่เฮ็ดหยังก็สาธุสาธุจักแม่นสาธุเอาที่หยังก็มีเนาะแล้วได้หันได้จังหวะได้โอกาสเนาะ
เมื่อบุญนั่นเองบุญปีกายหรือปีก่อนไม่รู้ ผมมันหลายปีแล้วล่ะ ผ่านมาแล้ว
อ่าคือจังเฮาสิประกอบหยังนี่ญาติโยม
ผ่านมาแล้วล่ะประมาณสองปี
ก็แปลกได้บางบ้าน
เออก็เฮาไปเอาบุญ
หลังจากว่าอีมีหน้าแล้ว
บุญบ้านท่าน
อิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะไหวพระนิบัติ
บุญใหญ่บุญประจำปีแหละไป เลยว่าเขาไปเล่นกันอยู่หั่นแห่แห่มิ่งแล้ว
สังฆังนะมานี่แหละปรากฏว่าจังไดว่า
แห่มิ่งแล้วเขาไปเล่นผมก็เลยจิ้มอ๋อน้ำท่านเออ
สาธุ มายังพันเต
ท่านว่า เอาไปแล้วปลูกเด้อจะให้
แต่ว่ามันก็บ่ผิดเด้โยมแต่ว่าแปลกแต่ว่า
คันเห็นคันเห็น บาดไปเล่นคันเห็นบ่กันปลูกแล้วระวังท่านว่าอยู่นี่
อันเป็นหยังจังว่า สาธุอิมินาสกา
ผมยังจำได้เลย
ใส่ใจแล้วเนาะเฮาเว้า
เรนะ
เออเออ
เป็นหยังจังมาประโยชน์มาสาธุ
ผม
โอ้มันก็งามเขาก็
ตอนนั้นมายังพัน
แม่น
จะอ่อนน้ำเฮาเขาก็อยากเฮ็ดแล้วบัดนี้
เตซื่อๆนะเนาะ
เออเออ
แล้วได้เข้ามาสาธุ
ผมผมผมก็เลย
ตอนตอนนี่แปลว่าขอโอกาสนะครับประมาณว่า
ผมก็เลยอัน ผมก็เลยว่า
เนาะ
ปลูกไว้เอามาทิม
มาเด้อคุณญาติคุณโยมเบิ่งนาฬิกาแล้วตอนนี้เวลาเท่าไหร่นอ
เอามาทิมบ่ได้เลยเนี่ย
หน้าตาว่าวองดูหน้าบัด
กำลังเตรียมงาน
สี จะโลกก็
กำลังเตรียมดอกไม้จันทน์
โอย
ช่วงบ่ายก็เคลื่อนร่างของ
ก็ โอยเหมือนดอกไม้โรย
ปู่เพียร ลงมาเมรุสำรอง
ไม่มีเก
ดอกไม้จันทน์
ส รจะเข้าที่นา พระอนิจจังพระอนัตตา เราท่านเกิดจะตายผู้ดีแข็งใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทางนั้นไม่ตุไป เขาวางลงไว้เขานั่งรอ ทะเบียน
บรรยากาศอยู่วัดนาบุญ
อะไรนี่
งาน
ออบอก
เพลิงศพของ
ออ จุดสามเก้าเก้าสองกทม
ปู่เพียร
และบจเจ็ดสี่หกมุกดาหาร ช่วยเคลื่อนรถให้ด้วยเนาะ ทะเบียนรถออจุดสามเก้าเก้าสองกทม และบจจุดสี่เจ็ดสี่หกมุกดาหาร ขยับ
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเลิงนกทากำลังลงจากธรรมาสน์
สี่ถือผ้าไตรกับผ้ารองอีกอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าพึ่งไปนะครับเอากลับมาสักก่อนเด้อ
กำลังเคลื่อน
จะป้าเอาเด้เดี๋ยวเอาเครื่องประกอบไปสักก่อน เอ่อเครื่องบริการต่างๆจะป้า เด้อโอ้ยอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนอย่างอ่อนซ่อน
กำลัง
บารมีธรรม
เคลื่อน ร่างของปู่เพียร
นะครับ
ออกมาใน
หา หาภาพจังสี่กันขนาดว่าฝนตกพี่น้องกับพวกนี้
เมรุสำรอง
พ่อแม่ครูบาอาจารย์อธิษฐานสักการะน้อมจิตส่งดวงวิญญาณของหลวงพ่อนะครับ
หลวงปู่บุญอำเภอเลิงนกทา
ให้สู่สวงสวรรค์ในภพภูมิที่ปรารถนา
อ๋อปู่อุ่น ปู่อุ่นก็มา
โดยเฉพาะภพภูมิที่เป็นความสุขอย่างนิรันดร์นะครับ บุญหลายเนาะหลวงพ่อ งามเกิดศพบทบูลงพ่อเม็ด นี่ครับหลวงพ่อทวีบุญ
มาเด้อผู้ใดก็รู้ว่าเกิดต้นดนนั่นถึงสัญญาน้ำกลเด้อผู้ใดเกิดก่อนไปก่อน
ก็
ผู้ใดย่างเกิดที่หลัง
เอา ร่างของ
ตายที่หลัง
หลวงปู่เพียรมาแล้ว สำรอง
เสียงประทัดมาโพด โพดโพด เสียงประทัดข่าวหันดี
คือบ่ตุ่ม บ่มีตุ่มเลยบ่ ตุ่มบ่มีเลยเนาะ เบิดเบิดตุ่มเนาะ ไปเฮาไปเป็นแถวบ้านนี่ไป เอาไปเป็นแถวเดินเป็นแถวกัน
วัดนาบุญนะครับ วันนี้มีท่านพระมหาไกรศรีขันติพัลโล เป็นเจ้าอาวาสนะครับ
กำลังวางดอกไม้จันทน์
เป็นวัดที่มี
ให้หลวงปู่เพิ่น
เจดีย์ที่สวยสดงดงาม
เป็นเมรุสำรอง
ที่สร้างด้วย
ประมาณสองทุ่มเพิ่นก็สิประชุมเพลิง
แรงศรัทธา
พระอาจารย์บ่ได้อยู่ประชุมเพลิง
ของ โยมอุปถัมภ์ได้หลายท่าน ใช้เวลาสร้างไม่กี่ปี เราก็ได้ ฉลองนะครับ
กำลังเอา
ได้ฉลองกันมาแล้ว
ฮะ ฮะ
ด้วยบารมีนะครับของท่านเจ้าอาวาส
ถ่าย
ด้วยกุศลอันแรงกล้า
ถ่าย
ของศรัทธาสาธุชนนะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็หลายเลย
วันนี้
อ่า บรรยากาศ
เรียกว่าอัครสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ
อ่ะ
ก็ได้ สิ้นนะครับ ไปอย่างไม่มีวันกลับ
กำลังสิวางดอกไม้จันทน์
นั่นก็คือการมรณภาพ
วางดอกไม้จันทน์แล้วก็เสร็จพี่น้อง
ของหลวงพ่อคำเพียรถาวโร
หลวงพ่อคำเพียร
นะครับ
วัดนาบุญ
ตามประวัติเราก็ได้ทราบว่าหลวงพ่อนั้น
ของ ในโอกาสพาพี่น้องญาติโยมมา
อุปสมบท เมื่อปี สองพันห้าร้อย
บรรยากาศนี่มันคือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น
สี่สิบสอง นะครับ
ความเจ็บความเจ็บความตาย
นับถึงวันนี้ก็พรรษา ยี่สิบเจ็ด อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ประชุมเพลิง ยี่สิบเจ็ด
ห้า
เอาแปลเอาบาทเนี่ย นั่นมิตรเหล็กเกียรติจะว่าจังไดล่ะ
จอ
เรานำร่างหรือสรีระของหลวงพ่อ
คณะอำเภอ เลิงนกทา กำลังขึ้นร่างศพ
ขึ้นวางบนจิตกาธานพร้อมแล้ว ก็ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูป ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับ หลังจากนั้นก็เชิญสาธุชนญาติโยม ได้วางตามลำดับนะครับก็ไม่ต้อง ยื้อแย่งนะครับ เพราะว่าพื้น มันอาจจะชื้นแฉะ เพราะว่าฝนตกปรอยๆอยู่ สองวันแล้วนะครับ ก็ด้วยความห่วงใย เวลาเดินก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ อย่าให้หกล้มลื่นล้ม ขันล้มมากเลยครับโอ้ยเนาะครับเนาะ ห่วงสุขภาพ เพราะทุกท่านล้วนแต่เป็นผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ เกิดมาเป็นลูกเกิดลูกเทียน เป็นญาติธรรมของหลวงพ่อ
ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการระมัดระวังเด้อ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณในศรัทธาของสาธุชน ของทุกทุกท่าน นะครับที่ได้มาร่วมทำบุญ เนื่องในวาระโอกาส การมรณภาพ ของหลวงพ่อนะครับคำเพียรถาวโร
ออก YouTube ออก YouTube โอ้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จากตัวแทนเจ้าภาพนะครับ
สั่งล่ากันล่ะ อ่ะเออผู้เพียรได้ไป
ของชำร่วย ที่ทางเจ้าภาพจัดมามี ครับ
อ่ะในบรรยากาศเอา
ตามเจตนารมณ์
กำลังว่างลงไม้จันทร์
นะครับ หลังจากที่วางดอกไม้จันทร์เสร็จ
หลวงปู่เพียง
ก็ว่างอยู่โต๊ะด้านหน้าพูนละนะครับก็หยิบคนละชิ้น
ว่างดอกไม้จันทร์ หลวงปู่เพียง
โอ้พี่น้องจะเป็นหลายเนาะ
ตอนนี้กำลัง ญาติโยมเพิ่นกำลังขึ้นว่างดอกไม้จันทร์นะ ญาติโยมเพิ่นกำลังว่างดอกไม้จันทร์บรรยากาศ
กุศลยสมิงสมัยเยธรร
กำลังวางดอกไม้จันทร์ของปู่เพียร
เกตังอุปันนังโหติโสมัน
บรรยากาศ ญาติโยมก็หลายเลยอยู่วัดนาบุญ
ญาณ
เขตอำเภอ
ปโย
เลิงนกทาจังหวัดยโสธร อาจารย์ได้มา
นังวา
เพิ่นก็ไปเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์นี่แหละพี่น้อง
มานัง
คนรู้จักกันก็เลยมา
รัมม
มาส่ง
โพธา
สการเพิ่น เรื่องในวิญญาณของเพิ่น
วา
เป็นเมรุสำรองวัดนาบุญ
นังวาย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็สิเดินทางกลับ กลับวัด เดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศการเดินกลับ บ้านโพนสว่างทางกลับไปให้ทางกลับบ้าน ให้พี่น้องญาติโยมชาวครีเอเตอร์เบิ่ง สำหรับตัวนี้พระอาจารย์ก็สิเอาซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้อง อ่า ย่าน ถ่ายยาวหลายย่านพี่น้องญาติโยมเบื่อก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทางกลับบ้านพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละ